สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุวรรณครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายพามาหาเกจิอีกท่านหนึ่งครับผม เกจิเซียนวาว ประจำบ้านหนองสุ่ม ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด เฮ็ดสนู เฮ็ดสนูบ่อาจารย์ นี่ครับ อาจารย์ศักดิ์ หรือว่าเซียนศักดิ์ครับผม ประจำบ้านหนองสุ่มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยมากวาวพี่กายก็ได้มาเฮ็ดคลิปน้ำเพิ่นเฮ็ดคลิปน้ำเพิ่นเทื่อหนึ่ง บ้านนี้ก็บ่ได้มาอีกจักเทื่อครับผม เห็นแต่เพิ่นปล่อยวาวจุฬาเพิ่นทีรีทีรีอยู่หั่น บ้านนี้สิแต่งสนูใส่หยัง ใส่จุฬา
แนวอื่นมัดมันบ่แน่น
จุฬาจักเส้น
บุย บ่ได้วัดมึงเด้อ
บ่แม่นสิ ร้อยเก้าสิบอยู่บ่หรือสองสองร้อย น่าที่สองร้อยพุ่นน่าดวงนี่ เนาะใหญ่เติบ ครับพี่น้องผมตอนนี้เพิ่นกำลัง มัดสนูที่แต่งแล้วไม่ไหมว่าหั่น แต่งแล้วไม่ไหม เพิ่นใส่ ใส่ยางมัด
แนวมัดอื่นมันบ่แน่น
แม่น ใส่ยางในรถมัดครับผม มันแน่นแนวนี้แน่นแน่น ถ้าเป็นพวกเชือกหรือฟางนี่บ่ มันสิหลุดเนาะ
ส่วนมากมันง่ำปั๊บลงมาโหลดลมแห้ง
<laughs> ว่าวดวงนี่เคยเทศหรือไป
บ่
<laughs> ว่าท่านได้เคยเทศจักเถื่อครับพี่น้องผมว่าวใหม่ ว่าวใหม่จุฬาอาจารย์ศักดิ์ เกจิเทียนว่าวอีกท่านหนึ่งของบรรนงซุมครับพี่น้องผม
บ่เซียนล่ะเฮ็ดไปเสนียนไปสละ
เพิ่นก็เรียนน้ำเรียนมาหลายปีละก็ถือว่าเป็นระดับเซียนผู้หนึ่งพุ่นละครับผม
ดีกว่าบ่าวหางแง้ววิว
อันนี้เพิ่นก็บ่มักว่าวหางคือพ่อใหญ่ไส้ละครับผม <laughs>
การหาหาง
ขี้ข้านหาหางขี้ข้านไปเบียดเบียนคู่บา <laughs> เดี๋ยวคู่บาสิจม เอาหารุ่นกันพี่น้องผมบาทนี่ <laughs> ครับพี่น้องผม <laughs> เสือกไปติดอยู่ปลายสะข้ามได้คืนเอาพุ่น <laughs> ง่วงเพิ่นกับของไปของมาอยู่น้ำมูนี่ <laughs> เพราะว่าวาวลงเพิ่นบ่ได้กู้เสือกครับผม <laughs> ยากเป็นยาก <laughs> สูงปานใดก็ได้ขึ้นก็ไม่ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ผู้ซอยเฮากำลังผูกเข่าสนูเอ้ยผูกผูกเข้าวาว เตรียมทดสอบครับผมพ่อใหญ่ซ่ายกับสิไปโยนคือเก่า โอ้ยลมแห้งลมแห้ง ลมแห้งลมแห้ง เอาไปสามตัวหนึ่งไป จวด ไปเรียบร้อยพี่น้องผมบาทนี่ ที่รี่ที่รี่เลยบาทนี่ โอ้สนุลั่นเลยครับผมจังหวะเดียวเลย ชิ่งนิ่งเลยครับผมบาทนี่ วาวตัวใหม่ของผู้ซอย จุฬาสองร้อยเซน ทดสอบเทื่อแรกผ่านครับผม เอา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  <laughs> คือมีหมุน ลมมันแห้งพี่น้องผม สุดยอดอีหลี สนุกกำลังลั่น เดี๋ยวให้ลมนวดปีกมันก่อน ใส่บุญนี่เจ้าของผู้เพลน ไปให้ลมนวดปีกมันก่อนเด้อ ปีกท่านอยู่ นี่พี่น้องผมสุดยอดป่ะครับผม โอ้ยปวดเอ็นข้อพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองด้านหน้าครับผม ฮะ <laughs> ดังจังเลยกระซังมัน นี่ครับเจ้าของวาวเพิ่น ตอนนี้กำลังย้อนเสือกอยู่ ย้อนเสือกอยู่เถียงหน้าเพิ่นละข้างข้องงัวละครับผม พูดวาวเฮา วาวผู้ซอยไหมบ่แม่นวาวเฮา พูดครับผมวาว นิ่งเป็นนิ่งเลยดวงนี่สุดยอดครับผม สุดยอดของผู้ซอย สนุกกระดังบ่ปานใดปานใดดอกครับผมเอาซ้ำนี่แล้วมันจังอยู่ได้เบิดขึ้น เพราะว่าลมมันแห้งครับผม ลมแรงมากๆเบื้องปลายตาลพี่น้อง พูดอะลม แต่ว่าวาว คิงนิ่งเลยอยู่ดีเป็นดีครับผม แต่โอ้ยลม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  ลมพัดกล้องกล้องอาจสิสั่นจักหน่อยพี่น้องผมขอขอขออภัย <laughs> ขอประทานอภัยกล้องสั่นจักหน่อยเพราะว่าถือลมครับผม นี่ส่งวาว สุดยอดมากๆครับผม ดูนะเสียงลมในกล่องฟังเอาโลดพี่น้องผม ผู้ซอยเฮาก็ยัง ย้อนเสือกใส่อยู่เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องผม แถวนี้มีสายไฟนำ ก็ต้องย้อนเสือกความสายไฟครับผมใครในอยู่อยู่ว่าอยู่เป็นทงไฮทงหน้าครับผมบ่มีบ้านคน สายไฟบ่หลายมีแต่สายไฟสายไฟผ่านหน้าเพิ่นอยู่ได้เบิดคืนอยู่ดอกแนวนี้ นี่ลมแห้งเด้งเทิงนี่ลมแห้งมากๆแต่ว่าอยู่ได้ถ้าแบบนี้อยู่ได้เบิดคืน สอดแจ้ง คืนสั้นดีครับ สุดยอด ทำการบินตัวเนาะ มื้อนี้วัน
ทำการบินแล้วครับ
มื้อนี้บรรยากาศก็ต้องบอกพี่น้องว่ามื้อ มื้อนี้ลมดีดีลม
ได้เวลาแล้วบัด
ลมกำลังมากครับพี่น้องผม
ได้เลิกได้ย่ำ ได้เลิกได้ย่ำแล้วพุ่นละ
อืม
ไปพุ่นละพุ่น ไปไข่หัวหน้า ไอ้ บุญทรงพุ่น
ไปค่าย ไปค่ายบุญทรงวัวหันบ่
แมน
ปาดคือสิไปไกลแถวนอกบ้านนี้เนาะ
ไปพุ่นละเพราะว่าเสียก็อยู่พุ่นว่าวก็อยู่พุ่น
<laughs> นี่ เอฟ ซี ของเรา
นี่ เอฟ ซี ทั้งหลายนี่
<laughs> เอฟ
โอ้
ซี ทั้งหลายแหละ
ย ให้บัง
<laughs> เป็นสหักบ่พี่น้องผม
ไว้ดอก
เป็นสหักเป็นสร้างกับปานนั้น <laughs> ไอ้
ไอ้แดนเซอร์น้ำล่ะ นั่น จังซั่นตัวละก็น้ำก้นเบิ่นเบิ่น
<laughs> อ่ะ
เอ้ยเอ้ยคนไหน
ไป <coughs> ไปค่ายบุญทรงโวหารค่ายผู้ซอยสักครับผมบานนี้ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ทีมงานเขาก็เดินทางมาฮอดแล้วพูดอะ แจกโคบโคบอยู่นะ บ่จักลูกหลานทหารหัวแหลม <laughs> พูดแปลว่าว่าพุ่ม
เอาใส่ละสนุ
ฮะ
สนุอยู่ใส่ละ
พี่สนุอยู่พี่ เดี๋ยวมันติดมันติดสนุก่อน
มาสิมาก็มาถ้าบ่มายืนถ่ายนี่เด้อ ถ้าบ่มายืนถ่ายนี่เด้อเดี๋ยวพอสิต้อง
ไปลงไปไปมัดไปมัดเสวาว
เดี๋ยวปูเล่นว่าวก่อนอยู่ตรงนี้ก็ได้ รออยู่ตรงนี้ก็ได้
พุ่นครับผม ผู้ซอยเฮา
ประกอบได้ไหมล่ะ
ครับพี่น้องผม ตอนนี้เขาก็มาฮอดสนามบินเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวบอกเจ็บตาหน่อยถอย
ตอนนี้ผู้ซอยสาเขาก็บ่แน่ใจสนุเฮ็ดแล้วไหม ดังหรือบ่ดังเพิ่นว่า ยังสิเอาไหม ลองเบิ่ง ผ่านบ่บัน ผ่านทุกราคา เอามัดใส่หัวมัดใส่หัวเบาจวดบาดนี่ ถอดออกถอดออกสนุเก่า ดังเพราะคือคือนี่ ว่าวนั่นผ่านแต่สนุบ่ผ่าน <laughs> บาดนี้สิสิติดสนุพ่อใหญ่ไส้ครับผมบาดนี้ อ้าวเตรียมลุ้นพี่น้อง ครับพี่น้องผม ตอนนี้ผู้ซอยเฮากำลัง มัดคันสนู ใส่กระบอกจุฬาขนาดขนาดจักเส้นก็ เมตรแปดสิบบ่ เมตรห้าสิบบ่ มันสิหามคันสนูขึ้นบ่ละบัน ฮะ อืม ถ้ารุ่นมันสิหามคันสนูขึ้นบ่บัน พูดกองเชียร์เฮาครับผม ถ้ารุ่นครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้อาจารย์รถ ด่วนอีสานของเราจะเป็นคนไปเล่น อันผู้ซอยสายของเฮากะสิ
ไปเล่นหมายถึงอะไรไปวิ่งว่าว
ไปวิ่งว่าวผู้ซอยสายของเฮาสิเป็นคนโยนครับผม มาลุ้นกันพี่น้องบานี่คืนหรือบ่คืน จะหัวเสียบ หรือจะจวด ลมเทิงมีอยู่ ถ้ารุ่นครับผม
โอ้ไอ้ใส่สะดุ้งตอนแรกว่าเป็นจังไดครับว่าเล่นว่าวคนภาคอีสานเล่นเนี่ยผมก็อยากเบิ่งอยู่ครับว่ามันดีหรือบ่ดีนะมันเป็นจังไดคือมักม่วนเนี่ยผู้เฒ่าโบราณเนี่ยมักว่าวสนุว่าวตะไลว่าวอาจุฬาวาววงเดือนมันเป็นจังไดผมก็เลยอยากเบิ่งอะนะครับ
อันนี้คือคน อันนี้คนบ่เคยบ่เคยเรียนว่าวครับพี่น้องผม
เออบ่เคยเห็นว่าวครับ เจ้าว่าเพิ่นแล่นว่าวคำว่าว่าวเนี่ยมันเป็นจังไดคนภาคอีสานเล่น
นี่แหละว่าว ดื้อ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 ครับผม
เรียนเฉพาะหน้าหนาวนะครับเด้อ เรียนเฉพาะหน้าหนาวมันมีลมครับหน้าฝนมันบ่มีลมเล่นบ่ได้เลยครับ
เอาเตรียมรุ่นกันพี่น้องผม ไปหรือบ่ไป สนุกขั้นใหญ่แห้งพะโลไป
ดึงมาสุดคันหน้าไปยังว่าไงดึงเสียงแล้วมาคุดหน้าใหญ่เขาเจ้าแล่น
ตอนนี้ผู้ซอยเฮากระทาโยนอยู่ ผู้แลนจักไปใส่บุนี่
ดึงเสียงดึงอยู่ครับ
<laughs> ก็ไม่กะไรพะโลเนาะ <laughs> อยู่ทงบ่มี แต่วันมีอยู่นี่ล่ะสะพานอยู่นี่ไปมันก็บ่เป็นหยัง เอ้ารุ่นกันพี่น้องจะผ่านหรือไม่ผ่าน
คือบ่ให้แล่นแล้วพูดแรงก็ได้
ไป ไปพี่น้องผม ไปที่นี่ครับผมบาทนี่
โอ้ยข่อยบอกกันแล้วลมหมุนมันแห้งอยู่แต่มันรู้ว่าหมุนมันว่าหั่นนี่
สนูไม่หมุน
ว่า
สนูบ่ดังครับพี่น้องผม บุ้ยที่ดีอย่างเดียวเลยครับผมบาทนี่
เป็นบักสูงเลี้ยวได้ตายเลยบาดนี้ดาโน่บ่ดังอีก ดังอยู่ที่ไง โอ้แล้วก็ทุกเข้าบ่
ดีเราดีเรา
ตายเลยว้าวขึ้นไปฮอดดวงดาวแล้วแต่ธนูบ่ดังพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้บ่แมนอันนี้บ่แมน ดีเดาดีเดา
เดียดมันต้องเดียดเข้าแล้วนี่
ดังเลยครับผมบาทนี่
ล่มหน่อยล่มหน่อยล่มหน่อย
จะเพิ่นเฮ็ดอิหยังบุนี่ มาแกงสนูอยู่นี่ <laughs> พุ่น วาวเฮา
โอ้ล่มหน่อยล่มหน่อยล่มหน่อยตีสนุกมาได้
พุ่นครับผมวาวเฮา ที่ที่อย่างเดียวเลยหวานเทือเดียวครับผม สุดยอดมากๆ
เอออันโมหลบแมน
โอ้ยอาสิ อาสิแกงสนูกวน <laughs> มันบ่ได้ยินเสียงสนูทั้งฟ้า <laughs> โอ้ย
บ่บ่ล่มล่มคอยล่มคอยวาววาวร่อนอยู่
<laughs>
สนุดังคอยล่ม
นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังไหลเชือกครับพี่น้องผม กำลังไหลเชือก
ล่มบ่ถึงแมน
กำลังปล่อยเชือก สุดยอดครับพี่น้องผม
ล่มบ่ถึงสนุให้ดังคอยครับ
ไปเบิ่งมุมมองด้านหน้าพี่น้องผม
ครับเบิ้ง
ครับพี่น้องผม นี่แหละมองผูกเชือกเข้า ตอนนี้เจ้าของว่าเพิ่นกะ ผูกเชือกไว้เรียบร้อย ให้ร้านหน่อยมาดึง ดึงบ่ไหว <laughs>
ยังบ่คันขึ้นเต็มที่เด้อนี่ดาว
ฮะ
ความสูงยังบ่คันได้เต็มที่เด้อนี่ขนาดนี้ ยังสิขึ้นไปอีกอยู่คันทั้งทั้งทั้งมีลมพูด
มันยัง
นี่เบิ่งความสั้นของมันนี่ยังบ่คันได้เต็มที่เด้อนี่ บ่ว่าสิว่าคุย มันยังสิเดือดขึ้นอีกได้อยู่นี่คันมีลมทั้งทั้งนั่น
นี่ครับพี่น้องผม
อ่า ลมบนนี่บ่คันทรงปานใด
ตอนนี้ลมหมุนวันส่ง
อืม ขนาดลมบนบ่คันทรงนั่น ท่อดาวเลยนี่ ยังยัง ตำมูนี่แค่น้ำจิ้มเว้ย
<laughs> แค่น้ำจิ้ม สุดยอดครับพี่น้องผม
สุดยอดล่ำโตเลย
สุดยอดครับตัว สนุกยังท่านลั่นเป็นไรพี่น้องผม
อืม โทษเบิ่งมันสิเดือดบัดนี้เบิ่งมันสิเดือดบัด แห้งค่ำแห้งขึ้นสูงแล้วบัด แห้งสั้นน่ะเอาเอา ยังสิไปอีกนะครับ ยังไม่หยุดได้แค่นี้นะครับ ขอลมบนอีกนิดนึง
ขอลมบนอีกนิดนึง ขอลมบนอีกนิดนึง เห็นแท้ๆพี่น้องผม
นั่นแท้เลย
พูดว่าเฮา
ปวดข้อเจ้าเจ้าโอ้ย เบิ่งควบสั้นเบิ่งมันขึ้นเบิ่งมันขึ้นเบิ่งมันขึ้น
เบิ่งระดับระดับความสั้นของเสือครับผม
นี่มันยังขึ้น อ่าเบิ่งเบิ่งมันขึ้นเบานี่นี่ยังขึ้น ยังยังไม่หมดนะครับนี่ยังไม่หมดนะ บอกก็ยังไม่หมดนะ ถ้าลมมาข้างบนเต็มที่เดี๋ยวมันจะดืดขึ้นไปก็อีก อ่ายังคุยไปอีกอยู่
<laughs> สุดยอดครับพี่น้องผม
อืมบ่กินสายกินขวาเลย
บ่ นิ่งเที่ยงทีรีครับผม ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เจ็
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายครับ
บ
อาจารย์ออดออดครับ เซียนพุ่มครับผม นี่ครับผม เจ้าของวาวเพิ่น
สวัสดีครับ เอฟ ซี พญไส้พาเลาะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวทำกว่านี้นี่สินิ่งมันสิดืดมันสิสั้นกว่านี้
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สิ มาฝากพี่ฝากน้องสำนีครับผมครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งสวัสดีปีใหม่
โอ้ยปี
อย่าเจ็บอย่าจน
ปีใหม่ผู้สิผ้าเป็นผู้อื่นเด้อ ปีใหม่ผู้สิผ้าเป็นผู้อื่น
ปีใหม่แลนว่าวน้องพุ่มเนาะ
ปีใหม่ผู้สิผ้าเป็นผู้อื่นตอนตอนตอนเด็ด ผ้าเป็นผู้อื่น
<laughs>
จะผ้าเป็นผู้อื่นจะผ้าเป็นผู้ใหญ่
อืมอืม
ผ้าเป็นผู้นินจะผ้า
นี่ร้านสาวพี่น้องผม ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแอนซ่ากับทีมงานด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผม สวัสดีครับ